ค่ะนี่ก็เป็นเมนูนะ นี่ค่ะมากับ Welcome นะคะ เป็น Appetizer ให้ฟรีอันนี้แล้วก็กับชาเขียวนะคะ มากับสลัดน่ารักน่ารักด้วยนะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ Appetizer เป็นหนวดปลาหมึกทอดนะคะ น่าทานไหม
I'm very skeptical on
อือหือ หอมมาก
He's like 17.
โอ๊ย
Because if you don't, people don't say things on a parallel
มาทานที่นี่เพราะว่ามันมีหนวดปลาหมึกทอดค่ะ ก็เลยมาทาน
the tax.
นี่ค่ะ อุด้งนะคะ เป็น shrimp เทมปุระนะคะ น่าทานมาก มีเห็ดหอม โอเค นี่ค่ะก็เป็นเทมปุระนะคะ แล้วก็มีเทมปุระนี้ด้วย น่าทานมาก โอเคค่ะ
Yes. No, I know that, but from what I understand,
เลิศค่ะ
every time he sells something, just as long as we mark it up over the tax that we pay for the item, then we should be making money.
ซุปใหญ่ มาก หน้าใกล้ๆน่ากลัวไหม
We pay 7.8% on everything. So something that sells for $1 usually sells for. I saw that you're also
อร่อยค่ะ ใส่แว่นตา
What the hell's going on in the store? It was just a workshop.
ร้อนมาก
Teaching at Phelps Grove Park. It's like a
เส้นนุ่มน้ำซุปอร่อยค่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะวันนี้ คราวนี้กินเหลือมากเลยค่ะ แต่กินปลาหมึกเหลือ2ชิ้นยัดไม่ลงจริงๆค่ะ แบบว่าอิ่มมากทั้งสลัดของ On the House Thank you. โอเคค่ะ อุ๊บอุ๊บนี่ใครกำลังคุยกับใครไลน์อยู่ฮะ โอเคนะคะ ช่วงคาเรนพาชิมก็อิ่มแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวว่าคุยกันใหม่แล้วกันนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเขาจะว่าเซลฟี่วิดีโอแล้วเป็นบ้าเอา โอเคนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์ให้ด้วยนะ อิ่มมากตอนนี้จุกจริงๆ